มาพี่น้องคะ หิวข้าวแล้วจ้ะ ข้าวเที่ยงตอนบ่ายสองโมงพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวใส่เลือดด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเหมือนเดิมค่ะ มาตั้งกล้องกินนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ มาพ้อกับทิพย์แล้วจ้ะพี่น้องกับแซบนัวครัวทิพย์นะคะ เบิ่งนิดหน่อยนะเห็นยังล่ะค่ะ
สิไปเฮ็ดเวียกครับตั้งกล้องให้แล้ว
<laughs>
เป็น
แม่บ้านบ่
ตั้งกล้องให้แล้ว
แม่บ้าน
อยู่
ในบ้านมาอยู่อาทิตย์หนึ่งค่ะ เพิ่นไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อละสี่ร้อยอ๋อแต่ว่าเพิ่นไปเกี่ยวนาเพิ่นมื้อนี่อาทิตย์เนี่ยหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เพิ่นลาไปเกี่ยวนาเพิ่นพี่น้องค่ะก็เลยได้เฮ็ดเอง ใครอยู่มีผัวเฮ็ด มันเป็นแม่บ้านศรีเรือนให้อยู่พี่น้องค่ะ ทุกวันนี้ต้องช่วยกันนะคะผัวเมีย
จักเป็นผัวรึจักเป็นเมียหมู่หนึ่งห่าน
<laughs> ยามหนึ่งก็เป็นเมียให้
ยามหนึ่งก็เป็นผัวให้ยามนี้เป็นเมีย
อืม อืม แบบ
เอา
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน ข้าวเตี๋ยว
อืมก๋วยเตี๋ยว
อากาศเย็นเย็นจ้ะเย็นสบายบ่ร้อน กะลีหุ่นหุ่นสีก็บ่บ่มาดอกมื้อนี้
เมาแล้วล่ะ
เพิ่น เพิ่นไปงานแต่งหมู่เพิ่นจ้ะ อืม อืม
ต้องบอกว่ายี่มัน สิไปนำบ่เนี่ย
อืม เพิ่นไม่เกือบเด้มื้อนี้
อืม แขกผู้ไม่เกือบ
ถูกรับเชิญ เพื่อนเจ้าสาวได้เพิ่นว่า
อืม
อืม เสียงนกจิบ อืม คุยกันอยู่
ไปนำเขาบ่ บ่บ่ไป ไปก็ไปโลด อย่ามาเว้า เถียงกันอยู่แล้วพี่น้องตอนนี้
อยู่เขาตะโดนแล้วพี่น้องตอนวางมือบ่ได้จ้ะผ้าจัดของ เตรียมของขาย วันนี้ไม่ทั้งกุ้งไม่ทั้งปลาหมึก อืม ตากผ้า ตัดมันทันแดดเด้อ อืมสีเลื่อน จักหน่อยก็สิได้ซัก ผ้าลูกเด้อพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อ
อืม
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 ลมพัด อืม อืม มะระสับ บ่ขม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินเครื่องใน ก็เลยเอาตับไปเยอะ
อืม เลือด
เออ เลือด <laughs> ไม่ได้กินตับ คือพอตับว่าตับประสานให้เลือด อันนี้ก็ช่วยได้ค่ะ
อืม
เหมือนเฮ็ดเวียกบ่ อั่น ทันแล้วบ่ได้เอาโนรินมาเลย บ่ได้คั้น
น่าคงจะควรพี่น้อง
อืม จักความคัก ลาบวก หาเพิ่นสิแบบว่า ส่งเอาแต่ใจแน่เนี่ย ขึ้นเสียงใส่นี่เงียบอยู่ บ่หุนรู้นะ ต้องสอนเอาแต่ช่วงนี้ล่ะไป เด็กน้อย แต่มันสิสู้ครู ดัดยาก ปกติเด็กน้อยนี่ เพิ่นสิไปนำทุกคนไงพี่น้อง หนูเรียนไปนำทุกคน แบบว่า ปกติเด็กน้อยจะแบบ ถ้าไปนำทุกคนนี่เอาแต่ใจ สิบ่ฟัง มันยังฟัง
อืม
เอาขึ้นหมดไว้ค่ะ
โอเค
ชอบ
แบบนี้
เน้นผัก ผักเขียว ฝนตกจักโมงเมื่อคืน น้ำเจ้าบ่
ตามที่เชื่อ
ก็ตื่นบ่
อืมมันเปียก คิดว่า
อืม
รถเปียกน่ะ หมอกกันน้าแบบนี้เจ้า
หนาวบ่
หนาวแบบนี้พี่น้อง ของน้ำข้างนอกนี่
ข้างในก็บ่เห็ดเลย
ข้างใน ทักมันใหญ่ไปข้างนอกแล้วก็เลยข้างในก็ไม่หันละ หั่นตีนก็ไม่พี่น้อง
หืม
หั่นตีน
อืม
ตีนเปื่อยดี ปลาเลยจ้า
ปลาเหลือสองตัววันนี้มันขายปลาหมานได้บ่เนี่ย เอาเผา มาสองตัวสุดท้ายแล้วขึ้นไฟไว้ บ่ายโมง หืม
เลือกเลยจ้า
เรากินกับน้องลูกค้ามากเลย อืมต้องกินช่วงนี้แหละลูกค้ามากวนเนาะ ช่วงนี้พักผ่อนพอดี ลูกศิษย์บ่แน่น
ยังมาซักเอา ห้องสองไปมัน
อืม ให้มันสองที่ต้มไข่สองไงพี่น้อง พวกก็ข้าวเจ้ากินเรากินยา
ทอดจ้า
เที่ยวไปอยู่บ่ เดี๋ยวว่างๆค่ะบ่บ่ยุ่งยากสิถ่ายบรรยากาศการขายของหน้าร้านให้เบิ่งคือเก่าค่ะ อืมมีไผถ่าย
มาเรียนเอา
มันยากมันยากทุกคนเลยพี่น้องแล่นตำนั่นตำนี่
มันอยู่ในสวนเกี่ยวเขาพี่น้อง
อืม
เพื่อขายดีนะ
ถ้าบ่ยากก็ก็ลูกค้าบ่มีบัดนี้มันสิถ่ายจั่งใดบัดนี้ ถ่ายบรรยากาศการขายของติแต่ว่าบ่มีลูกค้า
ไม่มีมือแรงบ่
ยามมีมันมันมีอยู่จ้ะแต่ว่าหั้นมันบ่มีคนถ่ายนะพูดถึงสิตั้งกล้องก็จักจั่งใด
ไปไปส่งเราเมามาอยู่
อืม <laughs> ส่งเหล้า
ก็บ่ได้ถ่ายบัดนี้
ไปส่งเหล้าลูกค้าก็เมามาบัดนี้แต่หัวแต่หัวพี่น้องหางมือ
ลูกค้าก็บ่อยากให้มา
อืม
บ่กินเขาสิปรับเอาบ่จ่ายฮอดเงิน
อืม
ต้องได้กินนำเพิ่นช่วงนี้ก็เลยให้มากกี้ไปส่งมากกี้ก็เมามากับมื้อคืนนี้
โอเค ถึงไปสามแก้วเพิ่นสามสี่แก้วหน้าแดงเมามากมันไปซื้อของมาเกือบทุ่มกว่ามันบ่ได้กินข้าวเลยพี่น้องกินข้าวแต่ตั้งแต่เฮ็ดคลิปไปพุ่นล่ะในมื้อแลงคิดเบิ่งบัดนี้บ่ได้กินข้าวกินเบียร์นำเพิ่นสามสี่แก้วเมาหลายโอ้ยสิตายแล้วบัดนี้เอาโอเคพี่น้องคะหมดแล้วเดี๋ยวจะได้ฟ้าวได้ยินเสียงพี่น้องเพิ่นเลือกลูกชิ้นไปหาขายของต่อกันค่ะสำหรับคลิปนี้ทิพย์กับน้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ